นะครับเห็นยิ้มยิ้มนี่จะถามเป็นคนแรกหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เอาเชิญเลยครับ
ก็แบบเคยเห็นที่เขาพาดหนังสือพิมพ์อะค่ะแบบเซ็กหมู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็กหมู่
ค่ะอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงอะค่ะ
อืมเซ็กหมู่ก็ตายหมู่
แบบ <laughs> คือแบบว่าสมมุติแบบผู้หญิงคนนึงผู้ชายหลายคนเลยอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็น
อืม
เพื่อนๆดูกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มีผู้ชายคนเดียวผู้หญิงหลายคนไหม
มีค่ะบางทีก็มีอะค่ะ ค่ะ
โอเคครับเข้าใจเข้าใจงี้ครับคุณผู้ชมที่น้องๆก็ถามเนี่ยเขาคงเห็นในในในวิดีโอ X ใช่ไหมพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคงต้องเรียนคุณผู้ชมทางบ้านและสำหรับน้องๆซึ่งเริ่มดูวิดีโอทั้งหลายว่าจำไว้ครับไม่ว่าหนังละครไม่ต้อง X หรอกครับที่มันออกธรรมดาธรรมดาเนี่ยพวกนี้เนี่ยเขาเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าดราม่าใช่ไหมคือไม่ใช่เรื่องจริงแต่เขาทำให้มันเวอร์ นะครับเพื่อให้มันเห็นชัดๆเพราะฉะนั้นจะต้องรู้นะครับว่าการมีเซ็กหมู่นั่นน่ะเป็นความสามารถเฉพาะกลุ่มบุคคลซึ่งไม่สมควรจะเลียนแบบเป็นอย่างยิ่งนะครับนะถามว่าเป็นเรื่องปกติหรือผิดปกติเป็นเรื่องผิดปกตินะครับซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าผิดปกติทางจิตใจไหมมันก็จะต้องน่าผิดไปบ้างไม่มากก็น้อยนะต้องนึกอยู่ดีๆอย่างสมมติว่าเรามีคู่ครองเป็นสามีหรือเป็นแฟนกันโดยตรงนี่ใช่ไหมครับเขาบอกของบางอย่างในห้ามคนอื่นยืมใช้ใช่ไหมเออนี่มันให้เป็นของสาธารณะ หรือบางคนก็มีแฟนเป็นผู้หญิงเออฉันเป็นพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับบริจาคเพื่อทานทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนบุญใจบุญกุศลเอาเมียผมเชิญเลยไปเป็นผู้หญิงสาธารณะเอาบ้างไหม เราก็คงไม่เอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำได้แบบนั้นก็แสดงว่าสภาพจิตใจเป็นยังไง มันคงไม่ค่อยจะดีนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สมควรจะเลียนแบบอันนี้เป็นคำตอบตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเวลาดูหนังดูละครเนี่ยดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจแต่อย่าไปเชื่อมากนัก